ทาแต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบใต้ฐานพระประธานมันไม่ใช่แค่ความลับธรรมดามันคือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกให้ตื่น ใครคือพระกิตติชัยที่หายไปนาน ทำไมเงาในโบสถ์ถึงไม่เคยอยู่เพียงเงาเดียว และกล่องไม้ที่เปิดออกมันเคยเก็บบางอย่างเอาไว้ เรื่องจริงหรือคำสาปความเชื่อหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ ถ้าคุณกล้าฟังต่อจงเตรียมใจให้พร้อม เพราะวัดแห่งนี้เก็บเงาไว้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว คืนหนึ่งที่ฝนโปรยปราย เสียงฟ้าร้องดังก้องเหนือยอดไม้ อากาศเย็นจับขั้วกระดูก เมฆดำลอยต่ำเหมือนจะกลืนทุกอย่างลงไป แสงไฟจากโคมหน้าวัดกระพริบเบา หาหะ เงาของต้นโพสายไปมาตามแรงลม กลิ่นธูปจางๆยังลอยในอากาศ แต่ภายในวัดกลับเงียบเกินปกติ พระมหาวรวุฒินั่งสมาธิในโบสถ์ ดวงตาปิดสนิท เสียงลมหายใจเบาและนิ่ง มือประสานไว้ที่ตัก ทันใดนั้น เสียงรถหลายคันจอดหน้าวัด ไฟหน้ารถสาดสว่างเข้ามา เงาคนจำนวนมากเริ่มเคลื่อนไหว ประตูวัดถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงรองเท้าหนักๆเดินกราวเข้ามา พระลูกวัดวิ่งออกมาด้วยความตกใจ เกิดอะไรขึ้นเขาถาม ตำรวจในชุดเต็มยศกรูเข้ามา ถือหมายค้นในมือ สายตาจับจ้องไปที่โบสถ์ ไม่มีใครพูดอะไร เสียงฝีเท้าเร่งรีบวิ่งเข้ามาใกล้ พระมหาวรวุฒิลืมตาช้า หาหะ เขาเห็นเงาในแสงสลัว และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น หลวงพ่อขอเชิญไปที่โรงพักด้วยครับ ทุกคนในวัดหยุดนิ่ง พระลูกวัดบางรูปหน้าซีด ไม่มีใครเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระมหาวรวุฒิยืนนิ่ง แววตานิ่งสงบ แต่หัวใจเต้นแรงไม่ต่างจากกลองยาว ตำรวจบอกเพียงว่า มีผู้แจ้งความเกี่ยวกับการกระทำที่ผิดศีลธรรม ไม่มีหลักฐาน ไม่มีผู้เสียหาย แค่คำกล่าวอ้าง เสียงสายฝนเริ่มแรงขึ้น หยดน้ำไหลลงตามผิวไม้ของโบสถ์ ไฟจากรถตำรวจยังส่องสว่างอยู่ ผู้คนเริ่มทยอยมามุงดู ชาวบ้านบางคนกระซิบกระซาบ บางคนเบิกตากว้าง แต่ไม่มีใครเชื่อว่าพระรูปนี้จะทำได้ เขาเป็นพระที่สอนหนังสือให้เด็ก ช่วยคนยากจน ไม่เคยแม้แต่จะพูดคำหยาบ แต่ตำรวจไม่ลังเล พวกเขาพาพระมหาวรวุฒิเดินออกจากโบสถ์ ท่ามกลางสายตานับสิบที่จับจ้อง และในขณะที่รถเริ่มเคลื่อนตัวออกจากวัด บางสิ่งก็ถูกเปิดเผยจากลมฝนที่ซัดผ่านหน้าต่าง ภาพถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ปลิวตกลงมาจากช่องว่างใต้หลังคาโบสถ์ มันลอยกลางอากาศ ก่อนจะตกลงตรงหน้าพระลูกวัดที่ยืนอึ้ง เขาก้มลงเก็บ และทันทีที่เห็นภาพนั้น ดวงตาเขาเบิกกว้าง ในภาพ พระมหาวรวุฒิยืนเคียงข้างชายแปลกหน้า ชายคนหนึ่งที่แต่งชุดพระ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยสัก ชายคนนั้นคือผู้ที่หายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน และข่าวลือเคยบอกว่าเขา เกี่ยวข้องกับกลุ่มที่แอบใช้วัดเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง แต่ไม่มีใครเคยพิสูจน์ได้ เพราะชายผู้นั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย พระลูกวัดรีบวิ่งไปหาหลวงตาอีกองค์ ท่านเคยเห็นคนในภาพนี้ไหม หลวงตาชำเลืองมอง และเพียงเสี้ยววินาที ใบหน้าท่านก็ซีดลง นั่นมัน พระกิตติชัย เสียงท่านเบา แต่สั่นอย่างชัดเจน ท่านเคยอยู่ที่นี่ก่อนจะถูกขับออกไปเพราะ ท่านหยุดพูด เหมือนอะไรบางอย่างยังค้างคาในใจ ก่อนที่ท่านจะพูดต่อ เสียงฟ้าร้องก็ดังอีกครั้ง พร้อมกับลมที่พัดแรงขึ้น พัดเอาภาพถ่ายหลุดจากมือไป มันปลิวออกไปนอกวัด ลอยหายไปในความมืด ที่โรงพัก พระมหาวรวุฒินั่งสงบ แต่ในแววตาเริ่มมีบางอย่างเปลี่ยนไป ตำรวจนายหนึ่งเดินเข้ามา และวางซองเอกสารไว้ตรงหน้าเขา เราพบเอกสารการโอนเงินจำนวนมาก เข้าบัญชีที่ใช้ชื่อท่าน แต่มีลายเซ็นที่ไม่ใช่ของท่าน มันเป็นของพระกิตติชัย เขาใช้ชื่อท่านมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา พระมหาวรวุฒิยืนนิ่ง แล้วพูดเพียงสั้น หาหะ ในที่สุดเขาก็กลับมาแล้ว ตำรวจมองหน้ากันอย่างงุนงง หมายความว่าอย่างไรเขากลับมาแล้ว พระมหาวรวุฒิหลับตาช้า หาหะ สูดลมหายใจลึก ก่อนจะพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น พระกิตติชัยไม่เคยจากไปไหนเลย เขาซ่อนตัวอยู่ใกล้กว่าที่พวกคุณคิด ความเงียบปกคลุมห้องสอบสวน จนแม้แต่เสียงนาฬิกายังดังชัด เจ้าหน้าที่รีบเปิดแฟ้มเอกสาร พลิกดูภาพจากกล้องวงจรปิด จากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และแล้วพวกเขาก็พบภาพหนึ่ง ชายในผ้ากาสาวพัส เดินอยู่หลังศาลาวัด กลางดึก ใบหน้านั้นเบลอ แต่ท่าทางเหมือนคุ้นตาอย่างประหลาด ไม่ใช่ท่านแน่นอนใช่ไหม ตำรวจหันมาถาม พระมหาวรวุฒิพยักหน้า ใช่ไม่ใช่ข้าพเจ้า แต่เป็นคนที่รู้ทุกซอกทุกมุมของวัด คนที่รู้ว่าจะหลบสายตาทุกคนได้อย่างไร ทันใดนั้น โทรศัพท์ของตำรวจดังขึ้น เสียงจากปลายสายสั่นเครือ พบรอยงัดแงะที่ห้องเก็บของหลังวัด และเจอเสื้อผ้าชุดพระกับเอกสารปลอมหลายชุด หัวหน้าชุดสืบสวนเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดกับทีมของเขา กลับไปที่วัดเดี๋ยวนี้ บางอย่างยังซ่อนอยู่ที่นั่น ที่วัด ฝนเริ่มหยุดตก แต่หมอกหนายังคลุมทั่วบริเวณ เงาหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นโพ ช้า หาหะ ระวังตัว เงานั้นหยุดอยู่หน้าอาคารร้างหลังวัด และในมือของเงานั้น คือบางสิ่งที่ส่องแสงวาววับใต้แสงจันทร์ ชายลึกลับย่องเข้าไปในอาคารร้าง พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาตายฝ่าเท้า กลิ่นเก่าฝุ่นและความชื้นอบอวลในอากาศ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความระแวดระวัง เขาหยุดหน้าประตูบานหนึ่ง หยิบกุญแจออกจากแขนเสื้อ ไขอย่างรวดเร็วและเงียบที่สุดเท่าที่ทำได้ ด้านในเป็นห้องแคบ หาหะ มีโต๊ะไม้เก่าอยู่หนึ่งตัว เอกสารจำนวนมากซุกซ่อนอยู่ในลิ้นชัก เขารีบเปิดมัน หยิบแฟ้มบางอย่างออกมา สีหน้าของเขาเคร่งเครียด แต่ทันใดนั้น แสงไฟฉายสาดเข้ามาจากด้านหลัง หยุดตรงนั้น เสียงตะโกนจากตำรวจดังขึ้น ชายลึกลับหันขวับ หน้าของเขาคือพระกิตติชัยจริง หาหะ แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเปลี่ยนแปลงจากศัลยกรรม ไม่มีทางหนีแล้ว ตำรวจอีกนายพูดพร้อมเดินเข้ามาใกล้ พระกิตติชัยหัวเราะเบา หาหะ เจ้าพวกโง่พวกเจ้าคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้เป็นแค่เงินงั้นหรือ เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยแววคลั่ง ข้าอยู่ในวัดนี้มานานกว่าที่พวกเจ้าอยู่ในโลกนี้เสียอีก ตำรวจพยายามเข้าจับตัว แต่พระกิตติชัยปัดโต๊ะลง เอกสารปลิวว่อนเต็มห้อง ขณะที่ความชุลมุนเกิดขึ้น เสียงหนึ่งจากวิทยุตำรวจก็ดังขึ้น เราพบห้องลับใต้ฐานพระประธานมีอุปกรณ์บางอย่างซ่อนอยู่ ทุกคนชะงัก พระกิตติชัยชะงักเช่นกัน เขาหยุดขยับไปชั่วครู่ และแววตานั้นเปลี่ยนไป จากเย้ยหยันกลายเป็นตื่นตระหนก พวกเจ้าไปที่นั่นไม่ได้ เขาตะโกนสุดเสียง แต่สายเกินไปแล้ว ตำรวจอีกชุดกำลังเปิดประตูลงไปยังห้องใต้ดินนั้น และสิ่งที่พวกเขากำลังจะพบ จะเปลี่ยนทุกความเชื่อที่เคยมีเกี่ยวกับวัดแห่งนี้ บันไดไม้เก่าที่นำลงไปใต้ฐานพระ ส่งเสียงลั่นเบาๆทุกครั้งที่เหยียบ แสงจากไฟฉายส่องทะลุความมืด เผยให้เห็นผนังที่เต็มไปด้วยคราบราและหยากไย่ กลิ่นเหม็นอัปปนกลิ่นธูปไม่เก่า หาหะ ลอยคละคลุ้งจนบางนายถึงกับยกแขนปิดจมูก เมื่อพวกเขาลงถึงพื้นล่าง ห้องใต้ดินกลับไม่ว่างเปล่าอย่างที่คาดไว้ มันถูกจัดเป็นห้องลับ มีโต๊ะไม้ตู้เอกสารและกล่องเหล็กเรียงกันเป็นระเบียบ ตรงกลางห้อง มีรูปเคารพเก่าแก่ ซึ่งไม่ใช่พระพุทธรูป แต่เป็นรูปปั้นที่ดูคล้ายเทพโบราณหน้าตาน่าสะพรึง ตำรวจคนหนึ่งกระซิบเบา หาหะ นี่มัน ศาสนาอะไร อีกคนเดินไปที่กล่องเหล็ก เปิดมันช้า หาหะ ภายในเต็มไปด้วยสมุดบันทึก บางเล่มมีรอยขูดด้วยปากกา บางหน้ามีภาพวาดสัญลักษณ์แปลกตา หนึ่งในนั้นเป็นลายเซ็นพระมหาวรวุฒิ แต่เขาไม่เคยเขียนมันเลย นี่คือของปลอม ตำรวจพึมพำ พระกิตติชัยเขียนเอง เพื่อป้ายสี ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านบน ตามมาด้วยเสียงโวยวาย เขาหนีไปแล้ว ตำรวจที่เฝ้าพระกิตติชัยตะโกนจากด้านบน เจ้าหน้าที่รีบวิ่งขึ้นบันได แต่เมื่อถึงพื้นบน พวกเขาเจอเพียงสายฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง และผ้ากระสาวพัสเปียกฝน ปลิวอยู่กลางลานวัด ไม่มีใครเห็นร่างของพระกิตติชัยอีกเลย เขาหายไปเหมือนเงาในความมืด เหลือไว้เพียงคำถามมากมาย และห้องลับที่ยังไม่ถูกเปิดทั้งหมด แต่คำถามที่ค้างคามากที่สุดคือ พระกิตติชัย กลับมาทำไม และสิ่งที่เขาเชื่อ เกี่ยวข้องกับพลังบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้ดินของวัดหรือไม่ เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนสาดผ่านใบโพ แต่วัดกลับยังเงียบผิดปกติ ตำรวจชุดพิเศษกลับมาสำรวจห้องใต้ดินอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาพร้อมอุปกรณ์สแกน และผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดี ผู้เชี่ยวชาญเดินวนรอบรูปปั้นกลางห้อง มือลูบผ่านผิวที่แตกร้าวของหิน นี่ไม่ใช่ศิลปะไทย มันเก่าแก่กว่านั้นมาก เขาชี้ไปที่ฐานรูปปั้น มีอักษรโบราณแกะสลักไว้ อักษรที่ไม่มีใครในทีมแปลออก มันอาจไม่ใช่แค่รูปเคารพ เขาพูดเบา หาหะ มันอาจเป็นเครื่องผนึกบางอย่าง ทันใดนั้น พื้นใต้ฐานรูปปั้นสั่นเล็กน้อย เสียงครืดเบาๆดังขึ้น เหมือนกลไกบางอย่างถูกปลดล็อก เจ้าหน้าที่สองนายก้มลงสำรวจ และพบว่าพื้นไม้ตรงนั้นโหว่ลงไปอีก ด้านล่างเป็นโพรงมืดลึก หนึ่งในเจ้าหน้าที่หย่อนกล้องสำรวจลงไป ภาพที่ปรากฏบนจอมอนิเตอร์ทำให้ทั้งห้องเงียบงัน เบื้องล่างเป็นอุโมงค์ที่ทอดยาว ตามผนังเต็มไปด้วยลายสลักและเครื่องหมายแปลกตา บางภาพแสดงการบูชา บางภาพแสดงเงาร่างของมนุษย์กำลังคุกเข่าต่อสิ่งที่สูงใหญ่จนล้นกรอบภาพ หัวหน้าชุดสืบสวนมองภาพนั้น ก่อนจะหันมาถามผู้เชี่ยวชาญ ท่านคิดว่านี่คืออะไร ผู้เชี่ยวชาญตอบช้า หาหะ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความไม่แน่ใจ บางครั้งวัดไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อบูชา แต่มันถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดบางสิ่งไม่ให้ออกมา และก่อนใครจะพูดอะไร เสียงกระซิบเบา หาหะ ดังขึ้นจากปลายอุโมงค์ เสียงที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่ทุกคนได้ยินพร้อมกัน ข้ารอมานานแล้ว เสียงกระซิบยังคงดังก้อง แม้ไม่มีใครพูด แม้ไม่มีลมหายใจจากปลายอุโมงค์ เจ้าหน้าที่บางคนเริ่มถอยหลัง บางคนยกอุปกรณ์ขึ้นอย่างระแวดระวัง บรรยากาศเย็นวาบ ทั้งที่ข้างนอกเป็นเช้าแดดจ้า กล้องสำรวจเริ่มสั่น ภาพบนจอเบลอและหมุนวน ก่อนจะดับวูบลงอย่างไร้เหตุผล ทันใดนั้น สายลมแรงพัดขึ้นจากในอุโมงค์ ทั้งที่ไม่มีช่องลม และในลมนั้นมีกลิ่นบางอย่าง กลิ่นไม่กลิ่นเลือด และกลิ่นธูปที่เหมือนจุดมาเป็นร้อยปี เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม เจ้าปลุกข้าทั้งที่เจ้าไม่รู้ว่าข้าคืออะไร ผู้เชี่ยวชาญทรุดลงนั่ง สีหน้าซีดเผือด เขาสั่นและพูดเสียงเบา นี่ไม่ใช่สถานที่ของคนเป็น ตำรวจนายหนึ่งส่องไฟลงไปในโพรง แต่แสงไฟนั้น ถูกกลืนหายราวกับไม่มีสิ่งใดสะท้อนกลับ ทันใดนั้น เสียงกลองดังขึ้นจากด้านใน ไม่ใช่กลองไม้ธรรมดา แต่เป็นเสียงทุ้มต่ำสะเทือนพื้น หัวหน้าชุดสืบสวนตะโกน ปิดอุโมงค์เดี๋ยวนี้ ถอยออกมา เจ้าหน้าที่เริ่มล่าถอย รีบปิดช่องทางด้วยไม้และปูน แต่ทุกคนรู้ พวกเขาไม่ได้ เจอห้องลับนั้นโดยบังเอิญ มีบางสิ่งเลือกให้พวกเขาเจอ และพระกิตติชัย อาจไม่ได้หนีไป แต่อาจเป็นผู้รับสารจากบางสิ่งที่อยู่นานก่อนมนุษย์จะรู้จักศาสนา หลังการปิดอุโมงค์ วัดถูกสั่งปิดชั่วคราว แต่ชาวบ้านเริ่มเล่าลือ พวกเขาได้ยินเสียงสวดกลางดึก เห็นเงาคนเดินใต้ต้นโพ และมีผู้เฒ่าคนหนึ่งยืนยันว่า เขาเห็นพระกิตติชัย ยืนอยู่หน้าวัด ยิ้ม และพูดว่า พวกเขายังไม่ได้ปิดมันจริงๆหรอก หลายวันผ่านไป วัดถูกปิดตายด้วยแผ่นไม้และป้ายเตือน แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แม้แต่พระรูปอื่นก็ปฏิเสธการจำพรรษาที่นั่น กลางคืน ลมยังพัดแรงกว่าที่ควรจะเป็น เสียงกระดิ่งเก่าๆที่หน้าวิหาร ดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครอยู่ มีผู้พบรอยเท้าชื้น หาหะ นำมาจากในวัด ลากยาวออกไปถึงป่าข้างเขา แต่เช้าวันหนึ่ง เรื่องแปลกเริ่มเกิดขึ้นกับผู้เกี่ยวข้องในคดี ตำรวจนายหนึ่ง เริ่มฝันซ้ำ หาหะ เขาเห็นตัวเองยืนอยู่หน้ารูปปั้นในห้องใต้ดิน และได้ยินเสียงกระซิบข้างหู คืนสิ่งที่เจ้าเอาไปมิฉะนั้นข้าจะเอากลับเอง เขาสะดุ้งตื่น พบว่ามีรอยขีดคล้ายเล็บจางๆบนแขน แม้ประตูห้องจะล็อกแน่นหนาตลอดคืน อีกคนหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญที่แปลสัญลักษณ์ หายตัวไปจากบ้านพัก เหลือเพียงหน้าหนังสือที่ถูกฉีกออก วางบนโต๊ะพร้อมข้อความเขียนด้วยลายมือสั่น หาหะ พวกมันยังจำได้ว่าใครเป็นคนเปิดผนึก ข่าวไม่ถูกรายงาน เพราะเจ้าหน้าที่ระดับสูงสั่งเก็บเงียบ และไม่มีใครพูดถึงวัดนั้นอีก จนกระทั่ง ชายคนหนึ่งกลับมาเงียบ หาหะ ยืนอยู่หน้าประตูวัดในคืนพระจันทร์เต็มดวง ชุดพระของเขายังคงเปียกฝน รอยยิ้มของเขานิ่งและลึกกว่าครั้งไหน พระกิตติชัย กลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปถามว่าเขาเป็นใคร หรือว่า เขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ คืนนั้น พระกิตติชัยยืนอยู่นิ่งๆหน้าโบสถ์ แสงจันทร์ส่องลอดกิ่งโพ เงาของเขายาวผิดธรรมดา ยาวเกินกว่าร่างของคนคนหนึ่งจะทอดได้ ประตูโบสถ์เปิดออกเองอย่างช้า หาหะ ไม้เก่าเสียดสีกันเสียงคลืดคราด แต่ไม่มีลม เขาก้าวเข้าไป เท้าเปล่าเหยียบพื้นเย็นเฉียบ เสียงฝีเท้าดังสะท้อนในความเงียบ เหมือนมีใครอีกคนเดินตามหลัง เมื่อเขาหยุด เสียงฝีเท้าก็ยังดังต่อไปอีกสองก้าว พระกิตติชัยยิ้ม เหมือนกำลังฟังใครบางคนพูดอยู่ แม้ไม่มีใครอยู่ข้างเขาเลย เขาเดินไปยังแท่นบูชาเก่า ย่อตัวลง หยิบวัตถุบางอย่างจากใต้ผ้าแดง มันคือกล่องไม้ ที่มีสลักอักขระโบราณด้านข้าง กล่องที่ตำรวจไม่เคยพบ กล่องที่ไม่มีใครเคยรู้ว่าถูกซ่อนอยู่ที่นั่น เขาถือมันไว้แน่น พึมพำถ้อยคำแปลกประหลาด คำที่ไม่มีในบทสวดใดของศาสนา จากนั้น ไฟในโบสถ์ดับวูบลง แม้จะไม่มีไฟฟ้าใช้แต่ก็ไม่มีแสงจันทร์ลอดเข้ามาอีก ทั่วบริเวณกลายเป็นความมืดทึบ เงียบ และเย็นจนหยดน้ำค้างเกาะตามฝาผนัง จากด้านนอก คนที่อาศัยใกล้วัดเล่าว่า ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้นกลางดึก ไม่ใช่ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาบาลี แต่เป็นเสียงของบางสิ่ง ที่สวดให้กับมารที่ไม่เคยจากไปจริง หาหะ เช้ามา ประตูโบสถ์ยังเปิดอยู่ แต่ข้างใน ว่างเปล่า พระกิตติชัยหายไป และกล่องไม้ ก็หายไปด้วย เหลือไว้เพียงเงาบางๆบนพื้น เงาที่ทอดจากจุดเดียว แต่กลับแตกออกไปหลายทิศทาง เหมือนมีหลายร่างยืนอยู่ตรงนั้น รอยเงาที่แตกออกหลายทิศทาง ยังคงฝังแน่นอยู่บนพื้นโบสถ์ แม้จะเช็ดแม้จะขัด มันก็ยังกลับมาเหมือนเดิมทุกเช้า ชาวบ้านเริ่มสังเกต ทุกวันที่สิบห้าของเดือน จะมีเสียงกลองดังขึ้นสามครั้ง ตรงเวลาเดียวกันทุกครั้งตีสองยี่สิบห้า และทุกครั้งที่เสียงกลองดัง สัตว์เลี้ยงในละแวกวัดจะหายไปตัวหนึ่ง ไม่มีร่องรอย ไม่มีเสียงร้อง ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเริ่มทนไม่ไหว เขาเข้าไปในวัดตอนกลางคืน ถือไฟฉายกับรูปพระเครื่อง เดินตรงไปที่โบสถ์ ไฟฉายในมือกระพริบแปลก หาหะ แม้แบตจะเพิ่งเปลี่ยนใหม่ แสงข้างในยังวูบไหว เหมือนมีเงาเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว เขาเดินถึงแท่นบูชา แต่สิ่งที่เขาเห็น ไม่ใช่พระพุทธรูปอย่างที่เคยเป็น รูปปั้นถูกเปลี่ยน เป็นรูปบางอย่างสูงกว่าเดิมสองเท่า มีหลายแขน และดวงตากลมโตที่เปิดกว้างเหมือนไม่เคยหลับ ตรงแท่นวางของด้านหน้า มีถาดหนึ่งวางกล่องไม้กล่องเดิม ที่หายไปพร้อมพระกิตติชัย แต่ตอนนี้มันเปิดอยู่ ภายใน ว่างเปล่า ไม่มีวัตถุไม่มีพระไม่มีเครื่องราง มีเพียงแผ่นกระดาษเก่าใบหนึ่ง เขียนด้วยหมึกสีแดง และมีลายมือว่า สิ่งนั้นไม่เคยถูกเก็บในกล่อง แต่กล่องนั้นเคยเก็บเจ้าไว้ ทันใดนั้น ไฟฉายดับ และเสียงลมหายใจดังอยู่ข้างหู ผู้ใหญ่บ้านหันขวับ แต่ไม่ทัน แค่เพียงชั่วพริบตาเดียว เขาก็วิ่งออกมาจากโบสถ์ทั้งตัวสั่น หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย และวัดแห่งนั้น ถูกเรียกชื่อใหม่ในหมู่คนท้องถิ่น วัดที่เก็บเงาไม่ได้อีกแล้ว คืนถัดมา ลมเหนือพัดแรงผิดฤดูกาล หมอกหนาทึบคลุมทั่วทั้งหมู่บ้าน มองไม่เห็นแม้แต่ยอดเจดีย์วัด มีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบกำแพงวัด แต่เมื่อชาวบ้านแง้มหน้าต่างดู กลับไม่เห็นใคร แม้แต่กล้องวงจรปิด ก็จับได้เพียงเงาดำเลื่อนผ่าน คล้ายคนเดินแต่ไม่มีร่าง หลายคนเริ่มเก็บของหนี บางครอบครัวไม่แม้แต่จะปิดบ้าน พวกเขาทิ้งไว้ทุกอย่างและไม่หันกลับมาอีกเลย แต่ไม่ใช่ทุกคนที่หนี ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ พัด ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านที่หายตัวไป เขาไม่เชื่อเรื่องผี และไม่เชื่อว่าเงาจะเอาคนไปได้ เขาเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ พัดกลับมายังวัดกลางดึก พร้อมไฟฉายแรงสูง เครื่องบันทึกเสียง และกล้องถ่ายกลางคืน เขาก้าวเข้าไปในโบสถ์ แสงไฟฉายกวาดผ่านทุกมุม พื้นไม้ยังมีเงาแตกกระจายเหมือนเดิม และรูปปั้น ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิม เงามืดที่ทอดออกจากมัน ไหลยาวไปจนถึงเท้าของพัด ทั้งที่ไม่มีแสงส่องจากด้านหลัง เขากดเครื่องบันทึก พูดเสียงเบา วันแรกของการพิสูจน์ทุกอย่างเงียบเกินไป ทันใดนั้น เครื่องบันทึกส่งเสียงผิดปกติ คลื่นความถี่เริ่มบิดเบี้ยว และมีเสียงกระซิบดังแทรกขึ้น พัดทำไมเจ้าถึงกลับมา เขาชะงัก มือสั่น แต่ยังเดินเข้าไปใกล้รูปปั้น และที่พื้นหน้าแท่นบูชา เขาเห็นบางอย่างใหม่ เป็นภาพถ่ายครอบครัวของเขาเอง แม่พ่อและตัวเขาในวัยเด็ก แต่ภาพนั้นถูกขีดทับใบหน้าเขาด้วยหมึกแดง ใต้ภาพมีข้อความสั้น หาหะ ครอบครัวเจ้าปลุกมัน ตอนนี้ถึงคราวเจ้าแล้ว ประตูโบสถ์ปิดเองอย่างแรง ไฟฉายดับ และเงาของพัด เริ่มแยกออกจากตัวจริงของเขา แยกเป็นสอง แล้วเป็นสี่ และเริ่มเคลื่อนไหวสวนทางกับตัวเขาเอง บทสรุปของเรื่อง วัดที่เก็บเงาไม่ได้อีกแล้ว พัดยืนนิ่งอยู่กลางโบสถ์ ท่ามกลางความมืดที่เย็นเยียบ เงาทั้งสี่ที่แยกออกจากตัวเขา เริ่มล้อมรอบใกล้เข้ามาทีละนิด เสียงหัวเราะเบาๆดังแว่วจากทุกทิศทาง เหมือนกับว่าทุกเงามีชีวิต และกำลังรออะไรบางอย่าง แต่พัด ไม่หนี เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก และพูดเพียงคำเดียว พ่อถ้าพ่อยังอยู่ในนี้ ขอให้พ่อพากลับบ้าน ในเสี้ยววินาทีนั้น แสงอ่อนๆสาดลงจากหลังรูปปั้น ราวกับจันทร์ส่องผ่านรอยแตกของหลังคา เงาที่ล้อมรอบหยุดนิ่ง สั่นไหวก่อนค่อยๆถอยออก และหายไปอย่างช้า หาหะ เหลือไว้เพียงเงาของพัดเงาเดียว ประตูโบสถ์เปิดออกอีกครั้ง อากาศสดชื่นพัดเข้ามา และเสียงนกร้อง กลับมาเป็นปกติ พัดเดินออกมาจากวัด ท่ามกลางแสงเช้าที่เริ่มทาท้องฟ้า เขาไม่พูดอะไรกับใคร แต่ในใจรู้ดี ว่าสิ่งที่หลับอยู่ใต้ฐานวัด ไม่ได้จากไป มันแค่ ยอมสงบ เพราะคำสัญญาบางอย่างถูกคืน เพราะเลือดบางสายได้ชดใช้ หลังจากวันนั้น วัดถูกปิดถาวร ไม่มีใครเข้าใกล้อีกเลย และพัด เลือกออกบวชเงียบๆในวัดเล็กๆต่างจังหวัด ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อเฝ้าระวัง เพราะเขารู้ดีว่า ในโลกนี้ บางสิ่งไม่ควรปลุกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง จบบริบูรณ์